รู้เท่าทันกลโกง เล่ห์เหลี่ยมของมิจฉาชีพในช่วง ตำรวจไซเบอร์เตือนภัย
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะนะคะ อยู่กับดิฉันค่ะหทัยรัตน์ กล่ำกลางนะคะวันนี้อยู่คนเดียวแล้วก็ต้องบอกว่าทุกสัปดาห์จริงๆแล้วเนี่ยทุกวันพุธนะคะเราจะมีทางด้านของสารวัตรเติร์กนะคะที่จะมาเป็นวิทยากรคอยเอาข้อมูลต่างๆนะคะมาแจ้งเตือนกันเกี่ยวกับเรื่องของภัยไซเบอร์ภัยในโลกออนไลน์ในมือถือในยุคปัจจุบันต่างๆที่มันเกิดขึ้น หลายคนค่ะตกเป็นเหยื่อนะคะแล้วก็โอ้โหเรียกว่ามันทำให้เราเนี่ยบางคนเนี่ย เสียน้อยแต่บางคนที่เสียมาก ทั้งชีวิตเก็บมาเนี่ยหมดไปกับไอ้พวกมิจฉาชีพเหล่านี้ละค่ะและแน่นอนนะคะช่องทางที่จะเตือนพวกเราบอกต่อความรู้กันเนี่ยก็คือช่วง เอ่อเก้าหนึ่งเตือนภัยนะคะแล้วก็วันนี้สารวัตรเติร์กไม่มาแต่ต้นอยู่นะคะ <laughs> เอาละมีเรื่องของการเตือนภัยนะคะเอามาบอกกันนะคะสำหรับใครที่รับชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะค้นหาพร้อมกันได้เลยนะคะ FM เก้าหนึ่ง Trafficpro เจอเราแน่นอนนะคะพูดคุยสอบถามฝากคำถามมาก็ได้นะคะ ในช่องทางโซเชียลมีเดียที่กำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook ค่ะ FM เก้าหนึ่ง Trafficpro นะคะก็อยู่กับเรานะคะแล้วก็ รวมไปถึงอ๋อมีทักทายเข้ามาเลยอ่ะนะคุณราเมศบอกว่าอยากให้แปลเป็นภาษาจีนบ้างนะคะอ้าวเดี๋ยวจะรับไว้พิจารณานะคะจะพยายามนะแล้วก็จริงๆ เราคนที่อยู่ในเมืองไทยเราเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ หลากหลายเชื้อชาตินะถ้าเรามีภาษาเป็นอินเตอร์นี่ก็จะได้บอกต่อกันด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะสามารถรับชมไลฟ์สดย้อนหลังกันได้ด้วยนะคะ กับทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเราอืมนะคะเอาละวันนี้ต้นมีเรื่องของการเตือนภัยค่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยเฝ้าระวังกันนิดนึงนะคะโดยเฉพาะมิจฉาชีพที่มีการแอบอ้างรับบริจาคเงินช่วยเหลือชายแดนโอ้มันเข้าบรรยากาศเลยนะ เริ่มมีการต่อเอ่อปะทะกันมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาแล้วนะคะโอ้ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะเราเห็นภาพข่าวนะคะสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น จากกรณีเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะ เอ่อทำให้ตอนนี้มีกลุ่มมิจฉาชีพนะคะที่ใช้โอกาสตรงนี้ฉวยโอกาสนะคะ สร้างเป็นเพจนะคะเพจปลอมอ่าแอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยนะเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือว่าองค์กรการกุศลเพื่อที่จะใช้โอกาสนี้ในการที่จะ ขอรับบริจาคเงินหรือสิ่งของค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะ ย้ำแบบนี้นะคะว่าขอให้มีการตรวจสอบข้อมูลก่อนการโอนเงิน ตรวจสอบเลขบัญชีแล้วก็ความน่าเชื่อถือของเพจด้วยนะคะแล้วก็อยากให้ตรวจสอบข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐหรือว่าองค์กรมูลนิธิที่เชื่อถือได้ ตำรวจไซเบอร์นะคะก็สร้างความอุ่นใจค่ะลดภัยออนไลน์ให้กับประชาชนนะคะ ถ้าใครมีเบาะแสมีข้อมูลเรื่องของการแหมแฝงตัวเข้ามาจะเป็นเพจนั่นเพจนี้ขอรับบริจาคไปช่วยพี่น้องที่อยู่ชายแดนหน่อยนู่นนี่นั่นตรวจเช็คดีๆก่อนนะคะก่อนที่จะโอนไป แจ้งเบาะแสหรือว่าความเสียหายได้นะคะหรือรวมไปถึงสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนนะ หนึ่งสี่สี่หนึ่งโทรกันได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะอันนี้เป็นเรื่องแรกที่เอามาฝากเตือนกันนะคะ ส่วนเรื่องต่อมาอันนี้ก็สำคัญนะสำคัญเลยทีเดียวค่ะทางตำรวจไซเบอร์เนี่ยขอเตือนคนไทยนะคะไม่ตกเป็นเครื่องมือของฝ่ายตรงข้ามที่มีการปั่นข่าวเท็จโอ้ขยันปั่นเนาะไม่รู้ขายน้ำหรือขายอะไรนะปั่นเก่งจังเลย อย่าแชร์ fake news นะคะอย่าแชร์ fake news ไปให้ใครก็ตามโลกออนไลน์ของเราเนี่ยโอ้โหมีคนติดตามเยอะๆนะโอ้โหแชร์ไปอู้คนที่เขาติดตามเรา บางทีเขาไม่รู้เขาเชื่อมั่นเราไง เขาก็แชร์กันต่อกลาย fake news ว่อนเลยนะคะ ขอความร่วมมือแบบนี้ค่ะไม่แชร์ไม่โพสต์นะคะไม่ส่งต่อข่าวปลอมหรือข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความมั่นคงของกองทัพหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ ข้อต่อมานะคะบัญชีโซเชียลมีเดียจากต่างประเทศเนี่ยสังเกตไหมคะว่าบางส่วนเนี่ยมีพฤติการโจมตีหรือใส่ร้ายหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทย จะใส่เนื้อหาเนี่ยแบบบิดนะบิดจนเบี้ยวเลยบิดเบือนหรือว่าแฝงวัตถุประสงค์ทางการเมืองแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้มันจะทำให้เราคล้อยตามเพราะว่าเขาจะใช้หลักจิตวิทยาในเชิงลบเช่นการตั้งข้อกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานการตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะหรือการใช้คำพูดยุยงนะให้เกิดความเกลียดชังฉะนั้นเนี่ยขอความร่วมมือเลยค่ะงดการแชร์ต่อข้อมูลแบบนี้ report ไปเลยนะคะ ต่อมาค่ะคืออย่าไปหลงเชื่อหรือมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นนะคะที่มีการแบบว่าโพสต์กันมาปลุกปั่นให้เกิดความรุนแรงโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเรานะคะ เห็นบ่อยนะก่อนหน้านี้อินฟลูเอนเซอร์บางคนบางกลุ่มเนี่ยมีการโพสต์เชิญชวน โอ้เขาทำแบบนั้นอย่างนี้เราไปจัดการดีไหมอะไรแบบนี้นะคะอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปทำตามนะคะจะเป็นคอนเทนต์หรือจะเป็นอะไรก็ตามแบบนี้ไม่สนับสนุนเลยค่ะ ย้ำนะคะ ไปกระทำปลุกปั่นทำให้เกิดความรุนแรงโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวกับชาวกัมพูชาที่เขาอยู่ในบ้านเราเนี่ย หากบุคคลเหล่านั้นเขาไม่ได้กระทำความผิดนะคะ และถูกละเมิดทางร่างกายหรือจิตใจเนี่ยถือได้ว่านะคะ ได้รับความคุ้มครองจากกฎหมายไทย มันมีกฎหมายนะคะ คุ้มครองคนเหล่านี้อยู่นะคะ คือถ้าเขาไม่ได้กระทำความผิดอะไรอะนะคะ เขาอยู่ในบ้านเราเฉยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งก็เช่นเดียวกับทุกคนในประเทศค่ะ หากพบเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะคะ แล้วข้อสุดท้ายต่อมาที่จะมาฝากกันนะคะ ก็คือการโพสต์การแชร์ หรือการแสดงความคิดเห็นในลักษณะการปลุกปั่นบิดเบือน หรือทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวโดยที่มันไม่มีข้อมูลความจริงเลยค่ะ อันเนี้ยเข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์และกฎหมายอาญาเลยนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคำทักทายนะคะ โดยเฉพาะคุณราเมศที่บอกแนะนำว่าอยากให้มีแบบว่าเป็นแบบนะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนด้วยนะคะ อ้าว เดี๋ยวเราจะเร่งดำเนินการให้นะ ขอบคุณนะคะ คุณราเมศค่ะ เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ในช่วงตำรวจไซเบอร์เตือนภัย เราจะพบกันทุกวันพุธค่ะ ทุกวันพุธเราจะมีวิทยากรนะคะ คือสารวัตรเติร์กนะคะ แต่เผอิญวันนี้เนี่ย สารวัตรติดภารกิจด่วนเลยค่ะ ไม่สะดวกมาเข้ารายการกับเรา แต่เราก็ยังคงมีกันทุกวันพุธนะคะ ในช่วงเวลาแบบนี้ละค่ะ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีกับช่วงตำรวจไซเบอร์เตือนภัยค่ะ
รู้เท่าทันกลโกง เล่ห์เหลี่ยมของมิจฉาชีพในช่วง ตำรวจไซเบอร์เตือนภัย